คู่ดก ถ้ามองเบิ่งทางพื้นกะกะกันเหลียวเบิ่งกะกะรู้จักครับ คู่ดก เหลียวเบิ่งทางพื้นก็รู้จักว่าผลผลิตเฮาเป็นจั่งใด ไวโทนิกนี่ เบิ่งผลผลิตของผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งดากมันมันใหญ่ไวเท่าไปครับ ดากจนจุ่มขี้ดิน ดากจนจุ่มขี้ดิน แล้ว ไวโทนิก สีผิวสิแตกต่างกันเลยล่ะครับ สีผิวมันสิเขียวงาม เขียวทน ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นต้นตั้งแต่ใบ ใบเขียวงามเขียวทน ขอบคุณทางบริษัทเคแดงเนาะที่มาแนะนำให้ผมใช้ ถ้าบ่มีบริษัทเคแดงเขามาหาผม ผมก็สิใช้ไปตามธรรมชาติผลผลิตของผม ผมก็สิติดลบอีกคือเก่าล่ะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเข้แดงได้มาลงพื้นที่ร้านจอมทองการเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามแปลง แตงกวาที่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์เข้แดงประกอบไปด้วยชุดคู่ดก เพิ่มผลผลิตนะครับนี่ครับ และก็ไวโทนิกสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับครับ
อ่า ให้พ่อแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
ครับผมอยู่บ้านมงซุ่มครับ อยู่บ้านมงซุ่ม ผมชื่อแดงนามสกุลปัญญาสิทธิ์บ้านมงซุ่มตำบลโนนเมียงอำเภอโนนสังหนองบัวลำภูเฮานี่แหละครับ
พ่อปลูกแตงกวากี่ไร่ครับเนี่ยครับ
ครับผมปลูกประมาณสองไร่นี่แหละครับ
ปลูกพันธุ์อะไรอยู่ครับ
ครับปลูกเขียวภูเก่าอยู่ครับแต่ก็ เพิ่งมาเฮ็ดเนาะ พันธุ์นี้แล้วก็ยาชุดนี้ ผมผมเพิ่งรู้จัก
หลังจากที่ ทีมงานเข้แดงได้เข้ามาแนะนำ ชุดคู่ดกและก็ไวโทนิก ให้คุณพ่อ เดี๋ยวเรามาไล่เป็นทีละชุดก่อนนะครับว่า
ครับครับ ครับ
มันเป็นยังไงบ้างผลผลผลิตเป็นยังไงอ่ะชุดคู่ดกก่อนนะครับ
ครับ
ที่เพิ่มผลผลิต ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับพ่อพอ
ครับ คู่ดก ถ้ามองเบิ่งทางพื้นกะกะกันเหลียวเบิ่งกะกะรู้จักครับ คู่ดก เหลียวเบิ่งทางพื้นก็รู้จักว่าผลผลิตเฮาเป็นจั่งใด ไอ้ไอ้โตคู่ดกนี่เนาะครับ จั่งซี้ล่ะกะกะคือคือเห็นนี่แหละครับ ว่า ผลผลิตเฮานี่มันมันสิเกิดขึ้นมา พอแต่มันเป็นต้นมานี่มันมันมันมีหมาก ทุกข้อเลยต่อไปครับ ตั้งแต่เริ่มออกใบเลี้ยงเนาะ ออกใบเลี้ยงปุ๊บ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะว่า ว่า โตใบเลี้ยงมันนี่มันสิมีหมาก ปกติแล้วมันสิอยู่ข้อที่สี่ที่ห้าแต่นี่มันก็มีอยู่อยู่ข้อที่สอง
อ่าเดินดูเลยนะครับ
คอคอคอใบเลี้ยง
เดินดูเลยนะครับ
คอใบเลี้ยงข้อที่สอง มันมันสิเริ่มเห็นเห็นผลผลิตของเฮา
เดินตามพ่อดูเลยนะ
เอ่อเฮาก็ ใส่คู่ดก ผมฉีดคู่ดกไปตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มแรกเนาะที่บริษัท มาแนะนำให้เฮา ใส่ นี่แหละครับ
แล้วตัวที่สองครับพ่อ
ก็
ไวโทนิก สารกระตุ้น การเจริญเติบโตของพืชครับหรือทำให้พืช
ครับ
กินอาหารได้ดีครับ
ครับตัวไวโทนิกนี่ไวโทนิกนี่ เบิ่งผลผลิตของผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งดากมันมันใหญ่ไว้เท่าไปครับ ดากจนจุ่มขี้ดิน ดากจนจุ่มขี้ดิน แล้ว ไวโทนิก สีผิว สีผิวสิแตกต่างกันเลยล่ะครับ สีผิวมันสีเขียวงามเขียวทน ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นต้นตั้งแต่ใบ ใบเขียวงามเขียวทน ตัวไวโทนิกครับ ครับ
อ่ะถ้าสรุปเป็นคะแนน คุณพ่อจะให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบครับเต็มสิบ
ถ้า ถ้าสรุปให้เนาะ ผมว่า ผมเฮ็ด ผลผลิตปีนี้ผมว่ามันเกินคาด ผมว่าเกินคาดอยู่ ผมสิให้คะแนนไป
เต็มสิบครับเต็ม
ทางบริษัทนี่ ถ้าว่าเต็มสิบนี่ผมยังว่ายังหน่อยยังหน่อยเกินไปอยู่
เต็มสิบ
ถ้าถ้ามองจากผลผลิตของผมนี่นี่ครับ
ยังไงพ่อ รบกวนฝากพ่อแนะนำผลิตภัณฑ์เคแดงให้กับเกษตรกรรอบข้างด้วยนะครับ
ครับครับ ผมสิพอผมก็เคยบอก บ้านอื่นๆไปแน่แล้วก็ว่าไปเบิ่งผลผลิตของผม บริษัทเคแดง ลองให้เปิดใจใส่ลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เกษตรกรจั่งเฮาเฮาก็เฮ็ดมาหลายแล้ว ใช้ยามาหลายแล้วระหว่างซองต่อซอง กล่องต่อกล่องใส่กันลองเบิ่งว่าราคา ของเคแดงกับของบริษัทอื่นๆจั่งซี้เทียบใส่กันลองเบิ่งมันสิแตกต่างเห็นความแตกต่างกันหลายปานใดครับ
อ่ะ จาก ผลผลิตปีที่แล้วกับปีนี้ ที่ลองเปรียบเทียบดูพ่อ เปรียบปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับปีที่แล้วผลผลิต
ครับ ปีกายเนาะผมปลูก มันมีตั้งแต่ดอก ดอกมันสิเฮามองเข้ามาในแปลงนี่มันดอกมันสิเหลืองเอ้อเฮ้อเลยครับ ดอกนี่สิเหลือง เอ้อเฮ้อเลยแต่ว่ามาเบิ่งแล้วมันบ่มันบ่มีดอกตัว ตัวผู้ครับ มันสิมีโอ้มันสิมีตั้งแต่ดอกตัวผู้ มันสิบ่มีดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียมันเฮ็ดให้ นี่แหละครับ ออกหมากดอกตัวเมีย
อ๋อครับ
พอผมมาใส่ ตัวเมียมา พอแต่ใส่เมียมานี่เนาะเราก็รู้ผลเลยว่า มันออกดอกออกผล
แล้วปีนี้ปีนี้ ประทับใจมากแค่ไหนครับ
ครับ ปีนี้ผลผลิตของผมผมก็ประทับใจอยู่ครับคิดว่าสิวิตหนี้วิตสินอยู่
ผลผลิต อ๋
ปีนี้เข้าไปปีกายนี่ผมเป็นหนี้ <laughs> ผมเฮ็ดสวนแตงผมเป็นหนี้ครับ
อ๋อครับอ๋อ
แต่ผมมาลองทดลองลองเบิ่ง
ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เคแดงแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
จาก จากปีที่แล้วติดลบปีนี้
ครับ
บวก
ครับ
อ๋อ
ปีนี้คิดว่าสิวิดหนี้วิดสินอยู่ครับ
ครับครับอืม
ครับอืม ขอขอบคุณทางบริษัทเคแดงเนาะที่มาแนะนำให้ผมใช้
อ่า
ถ้าบ่มีบริษัทเคแดงเข้ามาหาผม ผมก็สิใช้ไปตามธรรมชาติผลผลิตของผม ผมก็สิติดลบอีกคือเก่านั่นล่ะครับ
งั้นก็ขอรบกวนพ่อแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ